เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Green Hell นะครับ โหมดเนื้อเรื่องนะครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปปฐมฤกษ์ไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำต่อเลยนะ ก็ <coughs> ไอคลิปอันที่สองที่ผมทำต่อมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ หลังจากที่คลิปปฐมฤกษ์ก็ ดำเนินผ่านไปด้วยดีแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรา วิ่งหนีคนป่านะครับ แล้วก็มาโผล่ที่ไหนไม่รู้นะครับ อย่างแรกเลยผมก็ต้องหา อ่าก้อนหินอะไรต่างๆนะครับ ในการที่เราจะต้องสร้างแคมป์เพื่อไปตามหามีอานะครับผม โอเค ผมกำลังหากล้วย ซึ่ง มันหายากโอเค ผมเจอ สิ่งที่ผมต้องการละ โอเคครับ แล้วก็ หาไว้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำในเรื่องต่อนะครับ ช่วยบอกผมทีนะครับ ว่าผมควรจะทำต่อไหมอะไรยังไงมีแนวทางแนะนำว่าแบบ เอออยากได้ความรู้นู่นนี่นั่น หรืออยากให้ดำเนินในเรื่องต่อ หรือว่าอยากให้คอยแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับ ก็บอกมาใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูบอกสักนิดก็ยังดีนะครับ ผมขอ ให้ทุกคนบอกผมสักนิดก็ยังดีนะครับผมเพราะผมก็อยากรู้ว่าแบบเออมีคนอยากดูเนื้อเรื่องไหมผมจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องให้นะครับ อาจจะเป็นคนที่ดำเนินเนื้อเรื่องไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พยายามจะสรุปแต่ละบทสนทนาให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางทีผมอาจจะไม่ทัน นะบางทีผมอาจจะอ่านไม่ทันหรือว่าพูดแทรกขึ้นมาตัวละครอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับสำหรับใครที่ถนัดอ่านก็ อ่าน นะแต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดอ่านก็ เอ่อ วาน ผมจะสรุปให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหา ตรงนี้ใบเขียวเยอะมาก หลังจากที่เกิดมา ที่แรกนะครับ ก็ โอเค ตรงใกล้ๆเราเหมือนจะมีถ้ำนะ ผม ผมจะหันไปเอ้ยยไม่มีอะไร หนู หนูใช่ไหม อันนี้ผมมียาเพียบละ ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ละ ตรงนี้มันจะมีเหมือนมีถ้ำอยู่นะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แถวนี้มันจะมีถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำอันนี้ก่อน เพราะบางทีการที่ผมดำเนินในเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับ อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ สี่สิบห้านาทีคนดูอาจจะเบื่อเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็ จะให้ผมดำเนินในเรื่องต่อหรือ ให้ผม แบบถ่ายทอดในเรื่องให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ บอกผมนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่อยากได้อยากให้สอนเทคนิคมากกว่าก็บอกผมได้นะครับ ผมจะได้ล้มเลิกไปนะครับผมก็เอาตาม คนที่เขาดูเนาะว่าแบบเออเขาอยากดูแบบไหนอย่างนี้นะครับ มันจะดีกว่า การที่ผมแบบพยายามดันทุลังในการ เอ่อ แคสเนื้อเรื่อง ถ่ายทอดเนื้อเรื่องนะฮะ โอเค ตรงนี้มันมีถ้ำ มันจะมีหินอัคนีอยู่ หรือเปล่า นี่ฮะ ดูดีๆนะครับ ระวังนะฮะ แมงป่อง ปาบ ตาย เก็บ เอ่อ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ หาเท่าที่หาได้ก่อนดีกว่า ปั๊บ หาเท่าที่หาได้ก่อนดีกว่า โอเค โอเค เอาอันนี้ก่อน เอามันมาปลดล็อก ในสิ่งที่เราต้องใช้ โอเค หินอัคนีเหรอ ถ้ำตรงนี้มันมีถ้ำนะตรงเนี้ย ผมอาจจะโดนแมงป่องกัดก็ได้ ใครจะรู้ ใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่มีอะไรละ ไปดีกว่า หาหินอัคนีก่อน ทำไมนิ้วผมมันไอ้นี่จังวะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาที่ เชียงใหม่แล้วนะครับ ก็ได้เวลาถ่ายทอดให้คนดูแล้วว่า เออ เราจะดูอันนี้นะ เราควรจะดูอันนู้นอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะถ่ายทอด เนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไม มีอาแล้วก็ด็อกเตอร์คนนี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่นะครับผม ก็ ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอยากดูหรือไม่อยากดู ถ้าไม่อยากดูผมจะได้ แบบ เอ่อ ไปถ่ายทอดเทคนิคแทนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ในส่วนของ เอ่อ คนที่ติดตาม เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คนที่ดูคลิปแรกคลิปที่สอง คลิปที่สามก็ไล่มาพันวิวติดๆแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่แชร์ คนที่ คอยสนับสนุนเบื้องหลังนะครับ ว่าแบบ เออ โอเคนะ ผลงานมันดีนะ มันน่าติดตามนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะ อะไรวะ เก็บไว้ก่อน ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะ อันนี้ผม อีกสักแป๊บผมว่าผมจะเริ่มหิวแล้วผมขอ เอ่อ ทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า ทำสิ่งที่มันสามารถป้องกันตัวเองได้ นะครับ ก็คือ อันนี้ ผมจะต้องล่าหมู และเก็บกระดูกไปทำชุดเกราะก่อน เพราะตอนนี้ผมมองว่าการทำ ที่พักเนี่ยทำในตอนกลางคืนก็ได้ เออ เอา ชิบหายละ อ่ะ เก็บก่อน ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ อ่ะ เดินตามทาง ใครไม่รู้หรือว่าอะไรยังไงก็เดินตามทางที่ผม บอกไว้ หรือมาร์กมานะครับ เก็บก่อน โอเค อ่ะ โอเคฮะ มันก็ใกล้มืดแล้วแหละเอาจริง ก็สำหรับใครที่ เฮ้ยตกใจไอ้สัตว์ ขนลุกเลยพอได้ยินเสียง นี่ฮะแผนที่อันแรกก็อยู่ตรงนี้
Oh, it's a map. Or at least what's left of it.
อันนี้ก็จะเป็น บรรยายเกี่ยวกับ การการกินยาอายาวัสกานะครับ เพื่อให้เราระลึก หรือหลอนนั่นเองนะครับผม ผมจะเป็นคนค่อนข้างที่แคสแบบทางการทางการอ่ะมันเลยดูแบบ <laughs> ไม่น่าติดตามอะไรประมาณนี้ป่ะเออใช่ไหม ล้างตัวดิ ถ้ามันไม่น่าดูหรือว่าแบบแนวทางอะไรยังไงก็ฝากติชม ติเตือนแนะนำด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบ คนเขาชอบดูแบบไหนอะแต่เอาจริงๆผมก็อยากแบบ อะไรอะ อะไรอ่ะไม่มี อันนี้อะไรอะ โอเค ก้อนหินก่อน ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบคนเขาชอบดูแบบไหนอะไรยังไงนะฮะผมก็ไม่รู้จริงๆฮะ นี่อะ เนี่ย เสียงแมงมุมเนี่ยมันจะเหมือนเสียงไอ้นี่เลย เหมือนเสียงงูเลย เออ มันจะต่างกันแค่นิดเดียวเอง ผมจะดำเนินเนื้อเรื่องแบบ รวดเร็วรวดเร็ว คางคกอ้อย หยิบหยิบได้ อ่ะ โอเค แล้วก็ กลับมา ต้องสร้างกองไฟด้วยใช่ไหมเดี๋ยว เก็บก่อน เออเอาไปตาก เนื้อคางคกอ้อยเอาไปตากแห้งเนื้องูเอาไปตากแห้งเอาไปตากแห้งเพราะฝนยังไม่ตกกินไปก่อน เออ โอเค เสียงอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่เสียงกบแต่กี้ผมได้ยินเป็นเสียงอื่น เสียงอะไรอ่ะ ลมเหรออ๋อเสียงลม ไม่มีอะไรครับผมจะสร้างที่เซฟก่อน โดยสร้างเป็นเพิงเล็กๆกระท่อมนะครับ สร้างตรงนี้เพราะว่าผมจะต้องเดินทาง ผมจะต้องเดินเดินทางในไม่กี่วันเอ๊ะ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 อะไร นี่ฮะ ส่วนกองไฟพวกเนี้ย มันไอ้นี่ได้ กองไฟอ่ะเราต้องสร้างในที่ที่มันเป็นที่ร่มเพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนอาจจะตกได้ เอออ่ะ เอาเข้าไป โอเค เอาฟันต้นไม้ต้นนี้ อืม อืมอืมอืม ฝนอาจจะตกได้นะครับ พอฝนตกเนี่ย เราจะก่อไฟไม้ติด โอเค มัด มัดก่อน ปึ้ง แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ นี่ สองอันนี้ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผม ผมพูดซ้ำซ้ำซากทำไมวะเนี่ย เออ เอาจริง ผมพูดซ้ำซากทำไมวะเนี่ย โอเค พยายามหนึ่ง part จะพยายามให้ได้เนื้อเรื่องหนึ่งเนื้อเรื่องนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาว ยาวมาก ไม่ได้ยาวธรรมดาแหละ อีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> ขี้เกียจตัดต่อ แต่เอาจริงผมจะลงเป็นไฟล์ดิบก็ได้นะ แต่แบบบางคนเขาแบบอยากให้แบบมีมุกตลกขบขันแบบป้งปังตึงป้งป้งป้งกลิ้งอะไรเงี้ย เออ มัน มันไม่ใช่แนวผมเว้ย เออ คือแบบผมแม่งเป็นคนจริงจังกับการเล่นเกม แล้วแบบผมเวลาถ้าให้ผมมาถ่ายทอดเนื้อเรื่องอ่ะ เออ ก็คือเนื้อเรื่องจริงๆเลย นะ อืม โอเค save ไม่ เราจะยังไม่นอน เราจะ save ก่อน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย นะครับ ถามว่าตอนนี้ผมโอเคไหมผมโอเคนะ จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อเลยก็ได้นะ เพราะว่าผมสร้างอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สักทีได้ไหมฮะ ขู่แล้วหนาเนี่ย เฮ้ย ส้มว่ะ ส้ม เก็บส้มก่อน อันนี้ ก็สร้างกองไฟไว้ตรงนี้ เอ่อ มันใกล้จะมืดแล้วใช่ไหม โอเค เพราะว่ามันต้อง อะไรอะ ต้นมันสำปะหลัง เก็บ โอเค ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้ว ผมต้องพยายามทำกองไฟก่อน แต่ว่าผมจะทำกองไฟในที่นี้หมายถึงกองไฟที่ ที่ไอ้นี่เลยนะครับ ที่ใช้กับยาอายาวัสกาเนี่ย เออ เพราะว่าผมจะได้ดำเนินในเรื่องให้มันไวนิดนึงนะครับ เพราะมันค่อนข้างยืดเยื้อ อันนี้คือแบบมาแบบถ่ายทอดเนื้อเรื่องเลยจริงๆ ถ่ายทอดแบบเนื้อเรื่องเต็มๆเลย เนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย อะไรเงี้ย เออ แต่อาจจะมีแบบคราฟมั่ง สอนคราฟบ้างอะไรเงี้ย ไม่เกิน ยี่สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แบบใครที่รอดูอยู่หรือว่าติดตามอยู่ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับยอดวิวที่เพิ่มสูงขึ้นและกระแสตอบรับที่ดี ดีนะ ดีไม่ได้ดีมากนะ ก็ ก็ดี แต่ทุก ทุกการ subscribe หรือว่าทุกการคอมเมนต์ของทุกท่านน่ะ มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันให้ผมเว้ย ว่าแบบเฮ้ยแม่งมีคนดู พอมีคนดูแล้วพอยิ่งมีคนมาคอมเมนต์น่ะ เออ มันจะทำให้ผมแบบเชี่ยมีคนมาคอมเมนต์ว่ะ แล้วทุกคำถามของคุณน่ะ มันทำให้ผมดีใจเว้ยว่าอย่างน้อยอ่ะ คนดูแม่งก็ไม่ทิ้งคน cast ไปไหน เออ เขายังคอยแบบ เอ้ยพี่ตรงนี้ทำยังไงครับพี่ตรงนี้ทำยังไง เออ นั่นแหละ ผมอะชอบ ผมชอบนะ เวลาเวลามีคอมเมนต์มา โอเค จุดไฟตรงนี้เลยแล้วกัน เอ่อ จุดไฟจากไอ้นี่ก่อน เนี่ย บางทีอ่ะ อย่างอื่นมันไม่น่ากลัวเท่าไอ้นี่หรอก <laughs> ไอ้ตัวที่มันขู่เนี่ย ไอ้ตัวที่มันขู่เนี่ย เออ แม่งน่ากลัวกว่าเยอะ ไอ้กิ้งก่าอเมซอนเนี่ย ไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ เรา เออ นี่นี่ เนี่ย มันน่ากลัวกว่าอีก เออ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือการดื่มน้ำยาอายาวัสกานะครับ ก็ผมอาจจะตั้งชื่อคลิปแค่ว่า เอ้า เช้าแล้วเหรอ
Hey,
เฮ้ย
what are you doing here?
ทำอะไรที่นี่เนี่ย
Hey, wait!
เฮ้ย กางเกงในก็ไม่ใส่
The...
หำยานนะเว้ย เฮ้ย เอาวิ่งตามเด็กไปครับ โอ้ มีผีเสื้อด้วย ไป เราจะตามเด็กไปเรื่อยๆนะ กางเกง เอ้ย มันใส่กางเกงในนี่หว่า ขำเหรอ ขำเหรอ ตบหัวทิ่ม เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็น จี ที เอ นี่ตบหัวทิ่มเลย เฮ้ย เด็กมันหายเข้าไปว่ะ วาร์ป เกิดอาการวาร์ป วาร์ปไปดิ
Hey, kid! Where are you?
เฮ้ย ไอเด็ก
Where...
น้อย
Where am I?
Where am I? ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคฮะ ค่อยๆเดินไป ผมมาถ่ายทอดเนื้อเรื่องให้แบบดิบๆ โดดๆเลย ดำเนินเนื้อเรื่องแบบเร็วเลย จริงๆมันก็ไม่เร็วหรอก เพราะผมเล่นมาถึงแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ ก็เราก็จะรับรู้เนื้อเรื่องไปพร้อมๆกัน ในส่วนหนึ่งผมอาจจะไปดูสปอยมาแล้ว แต่ว่าบางคนที่เขาอยากรู้เนื้อเรื่องจริงๆอ่ะ เออ จะได้แบบ
Kid?
เฮ้ย ไอ้หนู
Hello?
เฮ้ย ฮัลโหล
Do you remember how we got here?
จำได้ไหม เรามาที่นี่ยังไง เนี่ย
Mia? Where are you?
คุณอยู่ไหน ปิ้ว ปิ้ว
First contact is always difficult.
การติดต่อครั้งแรกเป็นเรื่องยากเสมอ
They're extremely weary.
พวกเขาระมัดระวังตัว ถึงขีดสุด
I, I don't remember anything.
ผมจำอะไรไม่ได้ เลย
You, you were calling to me.
คุณเรียกผม ผมไม่ ออกจากเต็นท์แล้ว
I ran out of the tent and...
They have to be. Civilization is killing them,
ขลำ
and we don't even realize it.
ขลำคนป่า ครับ
Mia.
โอเค
Maybe it would have been better
บางที ถ้าฉันตาย ไปซะตอนนั้น
if I just died back then.
อาจจะดีกว่านี้ โอเค
Mia, I...
โอ้โห ธานอสดิดนิ้ว สลาย คนละเรื่อง ไม่ใช่แล้ว อืม
When the American colonization began,
ตอนนั้นการล่าอาณานิคมอเมริกา
the conquistadores brought their diseases here with them.
เริ่มขึ้น พวก องกิสตาดอร์นำภัย มานำโรคภัยมาที่นี้
Many tribes were wiped out, and the rest moved even deeper into the jungle.
หลายเผ่าตายเกลี้ยง ที่เหลือย้ายเข้าป่าลึกยิ่งขึ้น
Chief Kuini went on and on about whole generations of his ancestors
หัวหน้า กวินี พูด ไม่หยุดเรื่อง บรรพบุรุษที่ถูกสังหารหมู่จนกระทั่งป่าให้ของขวัญแก่เขา
being decimated, until they received a gift from the jungle. And me?
ส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันก็ยืนยัน กับพวกเขาแบบ
Naively, I assured them of our good intentions.
ซื่อๆว่าเรา มีเจตนาที่ดีนะสิ
Just
โดนธานอสดีดอีกรอบ สลายหายไป เออเว้ย โอเค
They trusted us,
พวกเขาเชื่อใจเรา
embraced us as their own.
รับเราเป็นพวก
They even,
พวกเขาถึงขนาด
they even shared their secret with us.
แบ่งปันความลับกับเรา
Dios mío,
เอาพูดอะไรวะ
¿qué hemos hecho?
แปลไม่ออก โอเค จับเมีย ครับ
I just wanna...
ผมแค่อยากจะ ของขวัญ เจ๊ก
Jake? Come in, please.
รับสายขอร้อง ฉันต้องการคุณนะ
I need you.
Mia?
เมีย
Wait! I'm here!
เดี๋ยวสิผมอยู่นี่ วับวับวับเกิดอะไรขึ้น กับเจค
Hello?
กับ บี อาร์
Jake?
ฮัลโหลเจค
Please.
ขอร้องละ
I can't
ฉัน ขาดคุณไม่ได้
live without you.
Mia,
เมีย
is it really you?
นั่นคุณจริงๆเหรอ
What happened?
คุณปลอดภัยหรือเปล่า
Are you safe?
<laughs> Gracias a Dios que estás vivo. Me? I'm safe.
เอา
Trust me.
มึงปลอดภัย
Tell me what happened to you. I was losing it trying to contact you.
แล้วมึงแกล้งกู เพื่อ
I was hoping you could tell me that.
ผมว่าคุณจะปลอดภัยนะ
You called me in the middle of the night, and I, I, I ran out to look for you, and
คุณเรียกผม กลางดึกผมวิ่งออก มองหาคุณแล้วก็ ผมจำได้แค่ว่าผม วิ่ง
all I remember is
แล้วก็ล้ม
running and falling?
เดี๋ยวนะ คุณล้มเหรอ
Wait.
ฟังดูไม่ดีเลย
You fell?
โอเคใจเย็นนะ
That doesn't sound good.
หายใจเข้า รู้ไหมว่าคุณอยู่ไหน
Okay, okay, um, take it easy. Breathe. Do you know where you are?
I, I,
เกมจริงๆมันมืดนะ ผมปรับ ให้มันสว่างเฉย
I have no idea.
Can you give me some clue as to your whereabouts?
บอกใบ้หน่อยว่าคุณอยู่แถวไหน บอกจุดเด่นๆหรืออะไรสัก
A landmark or something?
อย่าง บอกไปดิว่า เอ่อ ไหน
Uh, yeah. I have a G P S on my watch. Can you write this down?
อ๋อ
Yes, but you had the map and the G P S.
เฮ้ย มันรู้ได้ไงว่าเรามีแผนที่
We weren't supposed to split up and...
กับ จี พีเอส มันรู้ได้ไงว่าเรามีแผนที่
God,
เพราะเราเก็บมา
this is all my fault.
Hey, hey, there has to be another way. I found a map. It's half burnt, but there's a location marked on it.
อืม
Uh, Lambda two. Not sure what it is. Do you?
อื ม
No, I don't think so. Can you get there?
อืม ฉันว่าไม่นะ คุณไปที่นั่นได้ไหม
Well, I will try.
จะพยายามนะ
You
คุณบอก
tell me...
ทิ้งฉันไว้
Left me.
Mia?
เมีย
Come again?
ว่าไงนะ
You're breaking up.
เสียงคุณหาย
Without the...
สิ้น
Oh, hope.
หวัง
Mia?
เมีย
Mia!
เมีย
Oh, fuck!
อ๋อ
Battery's dead.
fuck อ่ะ จบแล้ว ในเรื่องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เซฟก่อน ก็พอหลังจากกินยาอายาวัสกาไปเนี่ย ก็คือมีอาบอกว่าเรามาที่นี่นะครับ เพื่อที่จะมาตามหาบางอย่าง แล้วก็เขาได้เล่าว่าชนเผ่าเนี่ยอยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วเขาก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ป่าได้มอบให้พวกเขานะครับ ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หรือประมาณว่ามีโรคบางอย่างระบาดนะครับ ก็เลยทำให้ชนเผ่าที่เนี่ยรอดนะครับ อืม นะ โอเค ผมทำไว้นี่ก่อนดีกว่า ผม ผมว่าผมทำหอก เพราะมันต้องใช้ โอเค มันต้องใช้หอก เฮิบ เฮิบ อ้าว ไม่ใช่ คันธนูเหรอ ทำไว้ก่อนก็ได้ เออ อ่ะ แล้วก็หอก ทำหอกก่อนนะ โอเค เออ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็คราฟมีดหิน โอเค มีสิ่งที่เราต้องใช้ครบแหละ ที่เหลือก็รอให้เนื้อสุก เพราะว่าเรายังไม่ขาดอะไร ถ้ากินอายาวัสกา ยาอายาวัสกาไปเนี่ย มันเหมือนร่างกายเราจะกลับมา healthy เหมือนเดิมนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบนะครับ หรือว่าอยากให้ผมดำเนินเนื้อเรื่องต่อนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ บอกมาได้ ถ้าไม่ชอบหรือว่าอะไรอะถ้าไม่ชอบหรือว่าแบบไม่โอเคนะครับ ผมดำเนินในเรื่องไม่สนุกนะครับ หรือว่าทำให้แบบน่าเบื่อนะครับ ก็บอกมาได้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อย ซับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ กับขอบคุณสำหรับ ห้าพัน sub แล้วนะฮะไอ้ห้าพันวิวนะครับที่ดูเพิ่มขึ้นมานะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านก็จะไม่มีช่อง Packing Game จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จะไม่มีกำลังใจในการทำซึ่งวิวที่ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจในการที่ทำคลิปต่อนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม